นะครับ
ไม่ใช่น้องทุกคนนะครับ
น้องนฤพลฟองวลินนะครับ
ครับเชิญ
เชิญนะครับเชิญนะครับน้องพล
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาบนเลย
ไม่ใช่ครับ เอาเลยครับเสียงคิดเลยครับ
ไม่ใช่ดนตรีนี่ครับ
นะครับต่อไปน้องวิสรุตตันกุลครับ นี่เป็นญาติครับพระเล่งจงนะครับ อะไรครับ
ผมไม่ได้อู้นะครับ
อันนี้ปีกับน้องข้องกับงานะครับ เชิญเลยครับขอเชิญน้อง สนองรักษาทรัพย์
สนองรักษาสัตว์นะครับ
สนองน้องสนองน้องสนอง เปิ้นว่าเป็นไส้เดือนนะครับที่โอ้ยฟังกินเขาก็บอกเชิญเลย แล้วก็หญิงแต้
เจอตั้งหน้าเลยครับเจอตั้งหน้าเลยครับ
เชิญด้านหน้าเลยครับบนท่านคืออะไรล่ะ แล้วน้องชนิดาโฮนะครับนี่ผมมาจากฮ่องกงบินตรงมาเลยตรงให้หน่อยครับ
โฮอีกครับ
โฮ
ครับนามสกุลนี่บพิษเนาะ
โฮมาจากแกงโฮนะครับ
แต่เจ้า
แล้วก็น้องเทียมของท่านหนึ่งนะครับ น้องธันวา
แล้วผู้ชายกันนี่
น้องผู้ชายก็
ของแต่
ก็สมานะธันวายาสมุทรธันวาสีธนู ธันวาบำรุงผลนะครับเชิญพบกับการแสดงชุด
To be number one นะครับ
เอาไม้มาล่ะครับผมเชิญครับ
เหรอ
จีไปก้า
อุ้ยมันนี่กลัว
เอดร้ายใหม่ชีวิตมีทางติดเพศสัมพันธ์ทางเดียวต้องป้องกันด้วยถุงยางอย่าวางใจ ติดแล้วโรครุมเป็นแสนลำเค็ญเป็นพิษภัยรู้จักรู้ทางจากห่างไกลอยู่สบายไปหลายปีหากติดคิดให้ถูกควรพันผูกครองชีวีเข้มแข็งทำใจดีบำรุงกายหายทรุดโทรม
ใครเป็นเห็นใจเขาอย่าปล่อยเหงาให้ทุกข์โหม คอยปลอบพร้อมประโลมมีค่าอยู่รู้กระทำไม่มียารักษาอย่าใจกล้าพึงจดจำป้องกันอย่าถลำถุงยางติดหากชิดเชิญ
แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน มองไปทำไมถึงไม่เห็นหน้า หรือแฟนผมไม่มาเชียวนะน้องนะถึงมองหาไม่เห็น แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน มองแต่ใจหัวใจผมเป็น คนที่แต่งสีบ้านเย็นไม่ใช่นะผมล้อเล่น แฟนผมคนไหน ที่มีไข่เล็กหรือใหญ่หรือว่า โอ้มันเนื้อจะผมน้ำหอม แก้ว แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน เคยบอกใจเอาไว้เคียงข้าง อย่าให้พี่ฟัง เชิญน้องนะ จะตา แฟน แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน เคยบอกใจเอาไว้เคียงข้าง อย่าให้พี่ฟัง เชื่อน้องนะ จะตา แฟน มองทำไมไม่รักก็มองทำไม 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 โอ้แก้วตาเธอมองมาพาหัวใจแป้วเกลียดฉันแล้วมองทำไมให้ชอบช้ำไม่ต้องมองคนจนจนคนที่ต้อยต่ำอย่ามาทำช้ำเรื่องมองให้ใจเสียกลับไปมองคนรวยๆคนชั้นอาเซีย จะได้เคลียร์สนใจไม่ต้องมอง มองทำไมไม่รักก็มองทำไม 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 โอ้ตรงมาเดินชมงานควงผู้ชายทั่วแอบไปมัวกันที่ใดเพิ่งกลับมา เสื้อกระโปรงดูมอมแมมเดินหัวเราะราไม่เมตตายังจะมาสบตาฉัน อย่ามาสนคนจนจนคนที่รักมันเกลียดตัวฉันหันไปไม่ต้องมอง มองทำไมไม่รักก็มองทำไม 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 โอ้ดวงดาวเธอชิงชังชายเชื้อชาวทุ่งชอบหนุ่มกรุงเริงตะลุมเกลียดจังปัก อาบประปาเธอนุราลืมน้ำในสักเบื่อจังปักพระฉันไปหัดกลอโช เบื่อตั้งลาฉันไปควงผู้ชายโก ได้ใหญ่โตสมใจไม่ต้องมอง มองทำไมไม่รักก็มองทำไม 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 โอ้แม่คุณเธอพารุนจนฉันใจหักแทบจะชักเมื่อเห็นเธอนั่งบนรถ จอดเชยชมกอดกันกลมดูเหมือนหนังสดอยู่บนรถอย่างไม่อายถูกคนเห็น แอบพันนอนทุกวันพาฉันใจเต้นเมื่อไม่เห็นหัวใจไม่ต้องมอง มองทำไมไม่รักก็มองทำไม มองทำไมไม่รักก็มองทำไมฮะมองทำไมไม่รักก็มองทำไม มองทำไมไม่รักก็มองทำไม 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 มองทำไมไม่รักก็มองทำไม
โอ้ เสียงตบมือครับโชเกอร์
To be number one นี่นะครับเนาะ
ทวีมาวันทางลงเนี่ยอยู่ทั้งหมดเนี่ย
ยังมาจบแต่ยังมาจบแต่ผมขึ้นเลย
ฟังหมด
ตอมน้อยตอมน้อยนะครับ
One World One Hope
โลกนี้ยังมีหวังร่วมพลังหยุดยั้งเอดส์ พวกเราสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลเมืองดอกคำใต้
พวกเรา
ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสว่างอารมณ์
ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสว่างอารมณ์
ขอเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์
ขอเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ร่วมใจต้านภัยเอดส์
เอดส์
และมีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนงบประมาณในการแสดงในครั้งนี้ โดยมีสทธนัทวงมา สทณรงค์ฟองคำ และคุณครูเพ็ญศรีวันแก้ว ที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี พวกเราสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลเมืองดอกคำใต้ขอขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือครับน้องๆเยาวชนดอกคำใต้แห่งกำนะครับบ่ต้องลงไปครับอยู่บนเวทีนี่ถ่ายรูปพร้อมกัน
ทุกท่านเลยครับทุกนางสาวเลยนะครับ
คนนะครับ อันนี้เป็นช็อตเด็ดละเนาะที่เขาเก็บไว้มันรู้นะครับไกลดีตี